สวัสดีครับ วันนี้ใครมีปัญหาเกี่ยวกับฝา ส้วมนี่นะครับ ฝาส้วมแบบนี้นะ เนี่ย นี่ใครเจอปัญหามันขยับอย่างนี้บ้างนะครับ ฝาปิดโถส้วมเนี่ย มันขยับแบบนี้นะครับเวลาเรานั่งเนี่ยมันไม่สบายตัวมันไม่สบายนะมันขยับอย่างนี้ได้ มันซ่อมได้ครับมีวิธีแก้ครับนี่นะตรงนี้จริงมันปิดไว้อย่างนี้นะครับปิดไว้อย่างนี้ เราเปิดออกมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะมีน็อตตัวผู้นะครับแล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นน็อตตัวเมียครับอย่างที่เห็นในรูปนะ นั่นแหละเป็นน็อตตัวเมียอันนี้มันหลวมเราทำยังไงเราก็ขันหมุนขวาเนี่ยมันเข้าหมุนขวานี่นะ หมุนไปทางขวาอย่างนี้แล้วก็ข้างล่างเราก็มือไปจับไว้จับน็อตตัวเมียไว้ไม่ให้มันหมุนตามนี่นะเราหมุน หมุนหมุนหมุนไปครับจนมันแน่นจับข้างล่างด้วยจนมันแน่นนะครับ นี่ใครไม่มีไขควงก็ใช้พวกนี้ก็ได้นี่ ไอ้ที่ดึงกระป๋องกาแฟนะหรือเหรียญบาทก็ได้นะครับหมุนมันสามารถเข้าร่องตรงนี้ได้ นะหมุนให้แน่นแล้วมันจะไม่ขยับ นี่พอเราหมุนแน่นนะพอเราหมุนแน่นเสร็จปุ๊บเราก็ปิดไว้ ปิดไว้คืนนี่นะ ปิดไว้มีสองอัน เสร็จแล้วนี่ไม่ขยับแล้วครับเราจะเอามือ ยังไงมันก็ไม่ขยับแล้วนี่นะครับ ก็จะแน่นเหมือนเดิมนี่ครับแค่นี้ครับไม่ต้องจ้างช่างมาซ่อม นะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยให้แก้ไขได้ตรงนี้